สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง ค่ะ วันนี้เรามากันด้วย Hashtag การเมืองที่ทุกคนเรียกร้องนะคะ และ Hashtag ของเราในวันนี้ก็คือ เก้ากันยาทวงอำนาจคืนราษฎรค่ะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในม็อบนี้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่วันที่เขาประกาศจะตั้งม็อบไปจนถึงปัจจุบันเลยนะ เป็นแบบ Exclusive แล้วก็ละเอียดสุดๆไปเลย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันค่ะ จริงๆการชุมนุมของวันที่ สิบเก้า เนี่ยมันเริ่มมาจากการประกาศในวันที่ สิบเก้า สิงหานะคะ ที่ธรรมศาสตร์และการชุมนุมประกาศว่าจะมีการนัดชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบเก้า กันยา หกสาม โดยในตอนแรกที่ประกาศเนี่ยธรรมศาสตร์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องการห้ามใช้สถานที่แต่อย่างใด แต่วันที่ สิบ กันยาค่ะ ก่อนการชุมนุม เก้า วันธรรมศาสตร์ก็ออกมาประกาศว่าจะไม่อนุญาตให้ผู้ชุมนุมใช้พื้นที่ในการชุมนุม เนื่องจากไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของการชุมนุมที่ถูกต้องนะคะ ทางด้านผู้จัดการชุมนุมก็ไม่ได้แคร์ค่ะ ก็ยืนยันว่าจะจัดต่อไปที่มอธรรมศาสตร์เป็นแบบค้างคืน แต่ว่าถ้าคนเยอะเนี่ยก็จะย้ายไปที่สนามหลวงแทน ตามแผนการของเขาก็คือชุมนุมวันที่ สิบเก้า ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็วันที่ ยี่สิบ เนี่ยเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อทำการเรียกร้องต่อไปนะคะ ม็อบในวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นม็อบครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบ หก ปี แล้วก็เป็นม็อบที่มีการเปิดแมปประวัติศาสตร์หน้าใหม่มากมายหลายเหตุการณ์ ม็อบเนี่ยไม่ได้รับความสนใจจากสื่อหลักก็จริงว่าในสื่อออนไลน์อ่ะเขาไลฟ์สดแทบจะตลอดเวลาเลยนะ คนที่ได้ไปก็คือเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ละ แต่คนที่ไปวันนั้นไม่ได้อ่ะเขาก็นั่งดูไลฟ์กันอยู่ที่บ้านแล้วก็เห็นช่วยกันปั่นแท็กปั่นทวิตขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เหมือนกันนะในความรู้สึกเรา แต่สำหรับใครที่นั่งดูไลฟ์นานๆแล้วเกิดอาการปวดหัวหรือว่าปวดตา เราก็ขอแนะนำแว่นกรองแสงสีฟ้าหรือว่าแว่นออฟตัสของเรานั่นเอง แว่นนี้เป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าที่สามารถเป็นแว่นสายตาได้ด้วยนะคะ โดยใครที่มีปัญหาสายตาสั้นสายตายาวอยู่แล้วอ่ะ สามารถส่งค่าสายตาไปที่ออฟตัสแล้วก็ให้เขาตัดเป็นแว่นของออฟตัสขึ้นมาได้เลยนะคะ ดีไซน์ก็มีหลากหลายด้วยนะ อย่างตัวนี้มันจะดูแบบ cute ๆของผู้หญิงหน่อยใช่ไหม แต่ว่ารุ่นท็อปของเขาอ่ะ รุ่น Nighthawk อ่ะคือแม่งโคตรเท่อะโคตรแบบเกมเมอร์สุดๆอ่ะ ใครนั่งดูไลฟ์นานๆแล้วปวดตาก็ไปตามกันได้ที่ออฟตัสนะคะ อย่าลืมใส่โค้ด Nailname ได้ส่วนลดเวลาซื้อด้วยนะ กลับมาที่วันที่ สิบเก้า กันยากันต่อค่ะ เราขอเริ่มต้นที่เวลา สิบโมงครึ่งนะคะ เราจะได้ข่าวกันว่าตำรวจเข้ายึดหนังสือเอกสารของผู้ชุมนุมจำนวน ห้าหมื่น ฉบับ เอกสารฉบับนั้นก็คือหนังสือที่ชื่อว่าปรากฏการณ์สถานฟ้า สิบ ข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันที่เขียนโดยทนายอานนท์ ลุง แพนกวิน แล้วก็คุณไม้ จากกลุ่มแกนนำที่หอพักใกล้ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ ถัดมาช่วงเวลาเที่ยงเที่ยง กลุ่มผู้ชุมนุมนำโดยไม้พานุพงศ์ก็สามารถเข้าไปในมอทอได้สำเร็จ คืออย่างที่เราบอกไปว่ามอทอเขาไม่อนุญาตให้ผู้ชุมนุมใช้พื้นที่ใช่ป่ะ เขาก็มีการปิดประตูรั้วห้ามใช้มหาลัยตั้งแต่เมื่อวันก่อนละ แต่สุดท้ายอ่ะทางกลุ่มผู้ชุมนุมนำโดยไม้ก็สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้โดยการเจรจาของลุงกับเจ้าหน้าที่มหาลัยนะคะ ที่สื่อมีมลทินบางช่องบอกว่า เขาพังรั้วเข้าไปในมอทอไม่ใช่นะคะเป็นการเข้าไปโดยการเจรจากับเจ้าหน้าที่นะแต่ว่ามันจะมีภาพที่เห็นว่ามีการตัดโซ่ประตูที่ไหนสักแห่งอ่ะอันนั้นคือเขาตัดจากในมหาลัยเพื่อเปิดประตูทางท่าพระจันทร์ให้ผู้ชุมนุมสามารถเข้าจากทางนั้นได้อีกทางนะช่วงเวลาบ่ายสองค่ะเป็นเวลานัดหมายของการชุมนุมตอนนั้นเนี่ยผู้ชุมนุมมีการเคลื่อนตัวจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ไปยังสนามหลวงเนื่องจากปริมาณของผู้ชุมนุมค่อนข้างเยอะแต่การเข้าสนามหลวงมันก็ไม่ได้ง่ายนะคือสมัยก่อนถ้าใครแก่ๆหน่อยเราก็จะจำได้ว่าสนามหลวงอ่ะมันเป็นสนามที่ใช้ได้สาธารณะมีว่าวเยอะสนามหลวงต้องไปเล่นว่าวมีค้าขายมีคนมาวิ่งเล่นมีครอบครัวมานั่งปิกนิกเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยก่อนวันที่จะเกิดม็อบสนามหลวงอ่ะถูกปิดไปเป็นของหลวงตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาปีห้าสี่นะคะโดยสนามหลวงถูกสงวนไว้สำหรับประกอบพระราชพิธีเท่านั้นห้ามคนนอกเข้าตอนที่ม็อบไปถึงมันก็มีรั้วกั้นอยู่นะแกนนำที่นำโดยแพนกวินค่ะเคลื่อนตัวไปด้วยรถหกล้อแล้วก็ได้เจอกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาเป็นคนเฝ้าสนามหลวงเขาก็บอกว่าไม่อนุญาตให้เข้าชุมนุมในสนามหลวงเนื่องจากเมื่อวานก็คือวันที่สิบแปดอ่ะมีประกาศออกมาว่าห้ามชุมนุมในพื้นที่ใกล้กับศาลฎีกาแล้วก็สนามหลวงศาลฎีกากับสนามหลวงมันอยู่ติดกันในระยะห้าสิบเมตรรอบๆพื้นที่นี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ม็อบกำลังทำอยู่อ่ะผิดกฎหมายนะแต่แพนกวินก็บอกว่าจะเข้าไปในพื้นที่ขอให้เจ้าหน้าที่ถอยไปแล้วก็ประชาชนก็โห่ร้องเข้ามาว่าถอยไปถอยไปสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ยอมถอยไปแต่โดยดีนะคะทำให้ประชาชนอ่ะสามารถที่จะเข้าไปดึงแผงเหล็กรั้วกั้นสนามหลวงออกมาได้แล้วก็เข้าไปในสนามหลวงได้ตอนนั้นประชาชนก็มีการปรบมือขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ให้ความร่วมมือแต่โดยดีเพื่อป้องกันเหตุปะทะกับประชาชนด้วยนะสรุปก็คือสามารถใช้พื้นที่สนามหลวงได้โดยสันติปราศจากความรุนแรงแต่อย่างใดหลังจากที่ประชาชนได้เข้าไปในพื้นที่สนามหลวงแล้วอ่ะเขาก็พยายามที่จะทวงคืนบรรยากาศเก่าๆของสนามหลวงก็คือมีการเอาว่าวมาเล่นบางคนก็ไปนอนไปนั่งในสนามหลวงให้หายอยากหลังจากที่ไม่ได้ใช้พื้นที่สนามหลวงมาเกือบสิบปีนะคะโดยหลังจากเหตุการณ์การเข้าใช้สนามหลวงของประชาชนได้อะทางแกนนำแล้วก็ผู้ชุมนุมอ่ะก็เปลี่ยนชื่อจากสนามหลวงเป็นสนามราชก็คือเป็นสนามของราษฎรนั่นเองระหว่างที่ผู้ชุมนุมเล่นว่าวมีการตั้งเต็นท์ขายของพ่อค้าแม่ค้าเริ่มจับจองพื้นที่เวทีก็ตั้งต่อไปเรื่อยๆค่ะจนเมื่อเวลาประมาณ ห้าโมงยี่สิบ กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็เปิดเวทีปราศัยณท้องสนามราชอย่างเป็นทางการโดยมีการตีกลองสะบัดชัยขึ้นเวทีเป็นการเบิกฤกษ์และเหตุการณ์ก็ดำเนินต่อไปด้วยการปราศัยไปเรื่อยๆค่ะก่อนที่เราจะไปดูเรื่องพีคๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เราขอพาทุกคนไปพบกับบรรยากาศรอบๆสนามหลวงก่อนว่าตอนนั้นมันเป็นยังไงถนนรอบๆสนามหลวงอ่ะถูกปิดไปเรียบร้อยนะคะคือใครที่จะเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะต้องเดินมานะโดยรอบๆนอกของสนามหลวงอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงที่เขามีเต็นท์ของเขามาปักหลักค้างคืนแน่นอนคนรถกันมาจากต่างจังหวัดระหว่างที่เดินจากเสาวรีมาสนามหลวงอ่ะมันก็จะมี item ยาม็อบขายตลอดทางแล้วก็มีคุณลุงคุณป้าเสื้อแดงคอยตะโกนเชียร์น้องๆอยู่นะคะการเดินที่คึกคักอ่ะเหมือนเดินในตลาด night market อะไรเงี้ยในส่วนของตำรวจแน่นอนว่าแน่นมากเกณฑ์มาจากต่างจังหวัดได้เท่าไหร่ก็คงเกณฑ์มาหมดนะคะมีการปูธง แอล จี บี ที ลงบนพื้นก็มีการตั้งซุ้มเพื่อล่ารายชื่อแก้กฎหมายหลายฉบับซุ้มเด่นๆเลยจะเป็นของ ไอ ลอ ค่ะก็คือตอนนี้เขามีการล่ารายชื่อ หนึ่งแสน รายชื่อเพื่อยื่นต่อสภาขอแก้ไขรัฐธรรมนูญปีหก หกสิบ จริงๆอ่ะเขาเอาแค่ ห้าหมื่น รายชื่อก็พอละที่จะเปลี่ยนแปลงตามกฎหมายแต่ว่าเขาก็อยากได้ถึงแสนอ่ะเพราะยิ่งรายชื่อมากมันยิ่งมี impact มากนะคะตอนช่วงเวลาสองทุ่มเขาได้ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าสรุปจบม็อบเลยอ่ะเขาได้รายชื่ออยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเก้า รายชื่อนะคะแล้วเขาก็จะมาลุ้นต่อวันจันทร์เนี่ยแหละว่าชื่อที่ส่งมาจากทางไปรษณีย์จะถึง หนึ่งแสน ไหมถ้าถึงเนี่ยเขาก็จะทำการเดินขบวนไปยังรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาเพราะมันจะเป็นวันที่พิจารณาแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญพอดีทำไมเราต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าทุกคนอยากรู้ Nailname ก็มีข้อมูลให้ค่ะทุกคนสามารถไปตามดูได้ใน แฮชแท็ก รัฐธรรมนูญของคลิป Workpoint นะคะเดี๋ยวเราปักลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะนอกจากจะมีซุ้มของ iLaw แล้วก็ยังมีอีกหลายซุ้มนะคะอย่างเช่นซุ้มสุราปลดแอกต้องการแก้ไขการผูกขาดกฎหมายค้าสุราปีที่แล้วรายได้จากการจำหน่ายเบียร์กับสุรามีรวมกันทั้งหมด สามหมื่น ล้านบาทซึ่งมันไปอยู่ในมือของกลุ่มนายทุนเท่านั้นเขาต้องการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้สุราหรือว่าเบียร์ท้องถิ่นอะสามารถได้ประโยชน์จากไอ้ สามหมื่น ล้านที่นายทุนได้ไปด้วยล่ารายชื่อเพื่อแก้กฎหมายค้าประเวณีและกฎหมายการทำแท้งกฎหมายการทำแท้งนี่ชอบมากเลยคือเขาเขียนโค้ดว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนตั้งใจท้องเพื่อไปทำแท้งนะคะในม็อบครั้งนี้มีเวทีย่อยด้วยนะแล้วก็มีกลุ่มศิลปินอิสระขึ้นมาเล่นบนเวทีด้วยการขายของในม็อบมีเยอะมากค่ะของแจกก็เช่นกันหนึ่งในนั้นก็คือเต็นท์ของคุณทรายเจริญปุระแม่ยกแห่งชาติของเรานั่นเองมีการเดินแจกโบขาวแล้วก็แจกของกินอ่ะเหมือนดูหนังกลางแปลงแล้วก็มีแม่ค้ามาแบบขายเสื้อแจกของกินอะไรเงี้ยด้านห้องน้ำค่ะงานนี้มีรถห้องน้ำห้าคันเท่าที่เราเห็นมีทั้งจากกลุ่มผู้ชุมนุมจ้างมาเองแล้วก็ของกทมด้วยนะของกทมจอดไกลมากเลยแต่ก็สะอาดดีนะคะสภาพอากาศค่ะตอนแรกสื่อหลายๆเจ้าประโคมข่าวว่าวันที่มีม็อบอะมันจะเป็นวันที่พายุเข้าพอดีทุกคนก็เลยคาดคะเนกันไปว่ามันจะต้องแบบมาเป็นพายุเฉอะแฉะตกเปรี้ยงป้างสรุปว่าวันม็อบจริงๆอ่ะฝนมันตกปรอยๆเท่านั้นนะคะตกแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ shower อ่ะสลับกับมีลมเย็นๆพัดตลอดนะคะสนามหญ้าไม่เฉอะแฉะนอนฟังปราศรัยถือว่าชิลอ่ะเรื่องสภาพอากาศนี่ไม่รู้ว่าม็อบนี้มีหน่วยเทวสัมพันธ์ยังไงนะทำงานดีมากเลยคือตอนม็อบอากาศดีมากแต่พอประกาศยุติการชุมนุมเสร็จหนึ่งชั่วโมงถัดมาฝนเทหาใหญ่มาเป็นพายุเลยนะคะจำนวนคนไปม็อบค่ะอันนี้วัดยากมากเลยเพราะว่ามันเป็นม็อบที่มันมีการ transfer คนมากเลยอะคือเดี๋ยวก็มีคนเข้าเดี๋ยวก็มีคนออก transfer ไปเรื่อยๆในม็อบเนี่ยน้องลุงประกาศว่ามีผู้เข้าร่วม สองแสน รัฐบาลบอกว่ามีคนเข้าร่วม สองหมื่น นักข่าวรอยเตอร์บอกว่ามี สามหมื่น ส่วนตัวเราคิดว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาตอนที่เขาวัดว่าเขาวัดตอนกี่โมงอะแต่ตอน peak ๆอ่ะเราค่อนข้างมั่นใจว่าถึงแสนนะมาต่อกันที่ไทม์ไลน์ของม็อบค่ะหลังจากที่เขาตั้งเวทีเสร็จแล้วก็มีการปราศรัยไปเรื่อยๆคุณแอมมี่บัตทอมบูก็ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตในเพลง one two three four five I อืมนั่นแหละ <laughs> แล้วก็มีการประกาศเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วอ่ะตนเองโกหกเรื่องที่โพสต์ว่าโดนยกเลิกงานหนึ่งงานจริงๆคือโดนยกเลิกทุกงานทุกพรีเซนเตอร์แต่ไม่อยากโอดครวญเพราะการเสียสละไม่ใช่การโอดครวญถัดมาก็มีปราศรัยสลับกับละครแล้วก็กิจกรรมต่างๆค่ะอย่างเช่นคุณไผ่ดาวดินนิวหมู่อาร์มน้องมินนักเรียนเลวนะจุด peak อยู่ที่ตอนทนายอานนท์ขึ้นปราศรัยค่ะช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มทนายอานนท์ขึ้นมาปราศรัยสิบเก้านาทีค่ะแต่มันเป็นสิบเก้านาทีที่แบบ พีคทะลุฟ้าไปเลยอะแบบว่า combo ทุกประโยคแน่นๆไม่มีเวลาให้ได้หายใจทุกประโยคมันเกินกว่าจินตนาการที่เราคิดได้ว่ามันจะมีคำพูดพวกนี้ในม็อบอะใครสนใจก็ไปหาฟังกันดูนะคะและทนายอานนท์ก็มีการพูดถึงหมุดคณะราษฎรเป็นครั้งแรกในม็อบค่ะก่อนที่จะไปฟังว่าทนายอานนท์พูดอะไรเรามาทำความรู้จักกับหมุดของคณะราษฎรกันก่อนนะคะหมุดคณะราษฎรอันแรกฝังอยู่กับพื้นที่ลานพระบรมรูปทรงม้ามีข้อความว่าณวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เวลาย่ำรุ่งคณะราษฎรได้ก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญเพื่อความเจริญของชาติมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการปฏิวัติค่ะตามที่เราเคยเลคเชอร์ไว้ในสักคลิปหนึ่งการปฏิวัติหมายถึงการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในที่นี้ก็คือจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยซึ่งไอหมุดอันที่ว่านี้หายสาบสูญไปอย่างลึกลับในช่วงเดือนเมษาปี หกสิบ ก็คือสามปีที่แล้วการหายไปของหมุดอันนี้ไม่ว่าจะถามตำรวจหรือว่ากรมศิลปากรหรือหน่วยงานใดอ่ะเขาก็ไม่มีหน่วยงานใดรับผิดชอบในการตามหากรมศิลป์ก็บอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของกรมศิลป์หน้าที่ของกรมศิลป์คือดูแลลานพระบรมรูปอย่างเดียวหมุดเนี้ยไม่เกี่ยวกันตำรวจก็บอกว่าตามหาไม่ได้ไม่รู้ตัวคนร้ายนะคะทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนแต่ไอการที่หมุดหายไปอ่ะมันก็มีหมุดใหม่เข้ามาแทนเว้ยซึ่งเราขอเรียกว่าหมุดหน้าใสตามที่ทุกคนเรียกกันหมุดหน้าใสเนี่ยเป็นหมุดที่มีข้อความว่าขอให้ประเทศสยามเจริญยั่งยืนตลอดไปประชาชนสุขสันต์หน้าใสเพื่อเป็นพลังของแผ่นดินนับถือรักใคร่ในพระรัตนตรัยก็ดีในรัฐของตนก็ดีในวงตระกูลก็ดีมีจิตใจซื่อตรงในพระราชาของตนก็ดีย่อมเป็นเครื่องค้ำให้รัฐของตนเจริญยิ่งซึ่งข้อความนี้ตรงกับคาถาภาษิตที่รัชกาลที่ห้าเคยใช้ในการเฉลิมพระเกียรติยศของรัชกาลที่หนึ่งนะคะตัดภาพมาที่ปราศัยของทนายอานนท์ค่ะทนายอานนท์บอกว่าย่ำรุ่งของวันที่ยี่สิบเราจะประกาศร่วมกันว่าประเทศนี้เป็นของราชทั้งผองไม่ใช่ของสถาบันกษัตริย์อย่างที่เขาหลอกลวงวันนี้คณะราษฎรสองห้าหกสามได้ก่อกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการที่สนามราชแห่งนี้พรุ่งนี้หมุดจะถูกปักลงประกาศคณะราษฎรฉบับที่สองจะถูกอ่านขึ้นและพวกเราจะเป็นไทยตอนที่อาอานนท์พูดประโยคนี้คือมันเป็นซีนที่ขนลุกมากอ่ะมันคือซีนที่ขนลุกที่สุดในม็อบทุกคนในสนามหลวงคือเฮแบบไม่รู้จะเฮยังไงแล้วอ่ะหลังจากนั้นก็ตามด้วยการปราศัยของลุงไม้แล้วก็แพนกวินค่ะระหว่างการปราศัยก็มีข่าวลือเรื่อยๆว่าตำรวจจะทำการสลายการชุมนุมในช่วงตีห้าและอย่างที่เราบอกไปว่าตามแผนการแล้ววันที่ยี่สิบเขาจะเดินขบวนจากสนามหลวงไปสู่ทำเนียบรัฐบาลใช่ไหมเขาก็เลยมีการตั้งบังเกอร์เอาลวดหนามปริมาณมหาศาลไปปิดล้อมทางที่จะไปทำเนียบรัฐบาลเราใช้คำว่ามหาศาลนะคือมันมากกว่าที่ใช้สกัดกั้นคนจากชายแดนอีกอะนอกจากนี้ก็ยังมีการเอารถเมล์มาจอดขวางด้วยนะคะการปราศัยจบลงในตอนตีสามค่ะก่อนจะจบลงก็มีการฉายภาพยนตร์ต้องห้ามสองเรื่องตัดภาพมาที่เช้าวันที่ยี่สิบค่ะย่ำรุ่งวันที่ยี่สิบ หกนาฬิกาสี่สิบนาที มีการเริ่มพิธีปักหมุดลงบนพื้นโดยมีนักเรียนคนหนึ่งเป็นคนอัญเชิญหมุดจากเวทีลงมาที่พื้นสนามหลวงแล้วก็มีคนแต่งตัวเป็นพราหมณ์มาทำพิธีโดยกล่าวคำสาปแช่งพร้อมกันว่าขอให้มันผู้ใดที่รื้อถอนหมุดนี้ทั้งผู้ที่กระทำและผู้สั่งการจงพบแต่ความวิบัติชิบหายเสื่อมยศเสื่อมลาภเสื่อมฐานันดรเสื่อมสรรเสริญและเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะทำความรู้จักกับหมุดของคณะราษฎรที่สองกันค่ะหมุดนี้ทำจากทองเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเอ็ดจุดหก นิ้วซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมาตรา หนึ่งหนึ่งหก กฎหมายอาญาที่มักนำมาใช้ดำเนินคดีกับประชาชนหนา สองจุดห้าหกสาม นิ้วตรงกับปี สองห้าหกสาม บนหมุดมีลวดลายชูสามนิ้วมีอักขระสลักข้อความว่าของราษฎรได้แสดงเจตนารมณ์ประเทศนี้เป็นของราษฎรมิใช่สมบัติของกษัตริย์ตามที่เขาหลอกลวงและอีกหนึ่งจุดพีคในหมุดคณะราษฎรนี้ก็คือฟอนต์ค่ะฟอนต์ที่นำมาใช้เนี่ยถูกออกแบบโดยอาจารย์คนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นกปปสตัวพ่อฟอนต์เนี้ยมีชื่อฟอนต์ว่าพอมาจากคำว่าพอเพียงแรงบันดาลใจในการสร้างก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าหลังจากมีภาพหมุดนี้ออกไปอาจารย์คนที่ออกแบบเนี่ยก็มีการตั้ง status ว่าฟอนต์กูทั้งนั้นก็คือไม่พอใจอ่ะดูออกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าฟอนต์เนี้ยเขาขายมันก็เป็นไปตามกฎของทุนนิยมค่ะถูกซื้อแล้วก็ถูกนำไปใช้นะคะแต่หลังจากที่ไอ้หมุดนี้ออกไปอ่ะอาจารย์คนนี้ก็ออกมาเขียนกฎใหม่นะว่าไม่อนุญาตให้นำฟอนต์นี้ไปใช้ในกรณีต่อไปนี้ห้ามฝ่ายระบอบทักษิณพรรคเพื่อไทยนปชเครือข่ายเสื้อแดงพรรคร่วมรัฐบาลยิ่งลักษณ์ฝ่ายล้มเจ้าวงเล็บไม่ขอระบุฝ่ายเอกชนที่สนับสนุนทักษิณและฝ่ายตรงข้ามกับแกนนำกปปสทั้งหมดห้ามใช้โดยเด็ดขาดต้องขออนุญาตก่อนเป็นกรณีไปคิดว่าหลังจากออกประกาศนี้ไปแล้วโดนด่าปะก็ตามนั้นนะคะหลังจากที่ปักหมุดเรียบร้อยค่ะเวลาประมาณ เก้านาฬิกาเพนกวินประกาศเคลื่อนขบวนไปทำเนียบองคมนตรีเพื่อยื่นหนังสือถึงพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีที่เกิดมาเพิ่งจะรู้ว่าประเทศเรามีทำเนียบอะไรนี่ด้วยนะเนี่ยองคมนตรีก็คือตัวแทนของพระมหากษัตริย์และพูดง่ายๆนะซึ่งการเคลื่อนขบวนครั้งนี้ถือว่าเป็นแกงหม้อใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะคะคือตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะเคลื่อนตัวไปทำเนียบใช่ปะตำรวจก็เลยเอาบังเกอร์กับหนามปริมาณมหาศาลอย่างที่เห็นในรูปอะไปขวางทุกทางที่จะเดินทางไปทำเนียบเว้ยแล้วพอไม่ไปเป็นไงบังเกอร์ที่เอาไปวางก็เลยกลายเป็นการบังเกอร์สมชื่อนะคะแต่ทุกอย่างมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะการที่จะเคลื่อนตัวไปหาองคมนตรีเนี่ยช่วง แปดโมงครึ่งลุงได้เจรจากับตำรวจที่จุดสกัดกั้นบอกว่าต้องการที่จะไปยื่นหนังสือถึงองคมนตรีเท่านั้นแต่ตำรวจไม่อนุญาตโดยชี้แจงว่าองคมนตรีไม่ยุ่งการเมืองสุดท้ายก็เลยทำได้แค่ฝากหนังสือกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็รับปากว่าจะนำข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมไปตรวจสอบตามขั้นตอนและรับดำเนินการตามความต้องการของผู้ชุมนุมก็คือยื่นหนังสือถึงประธานองคมนตรีให้เร็วที่สุดนะคะ เอฟ วาย ไอ ไว้ว่าประเทศเราเคยมีองคมนตรีที่เป็นคณะรัฐประหารแล้วก็เป็นนายกได้มาจากการรัฐประหารทั้งหมดสี่คนนะคะสุดท้ายค่ะช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเพนกวินก็ประกาศชัยชนะของการชุมนุมสองวันหนึ่งคืนแล้วก็ประกาศต่อว่าวันที่ ยี่สิบ สิบสี่ กันยาที่จะถึงนี้ก็จะเดินทางไปรัฐสภาเพื่อติดตามการอภิปรายผลเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป แล้ววันที่ สิบสี่ ตุลาก็จะนัดหยุดงานแล้วก็หยุดเรียนทั่วประเทศเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะงานว่าจบไทม์ไลน์ของม็อบค่ะ เรามาดูสถานการณ์หลังม็อบกันบ้างว่าเกิดอะไรขึ้นนะอย่างแรกค่ะหนังสือที่โดนตำรวจยึดไป ปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ดาวน์โหลดไปแล้วหลายแสนนะคะ คือเขายึดมา ห้าหมื่น แต่ตอนนี้โหลดกันเป็นแสนแล้วนะ แล้วเขาก็ไม่ได้แจกหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวด้วย ไฟล์ที่แจกก็คือประกอบไปด้วยหนังสือคือคือการอีกหลายเล่ม ใครสนใจก็ไปหาโหลดเอานะ ตอนนี้สนามราชได้เปิดให้ประชาชนเข้าใช้งานได้เหมือนเดิมเหมือน เก้า ปีที่แล้วแล้วค่ะ แต่ว่าเขาปิดตอนสี่ทุ่ม มีมีมบังเกอร์เต็มเฟซไปหมด แล้วก็มีวีมของคุณประวิตรกับครั้งแรกที่ท่านบอกว่ารู้ด้วย มันมาจากข่าวนี้ค่ะ เพราะว่าคุณป้อมบอกว่าผมรู้แผนหมด บิ๊กป้อมไม่กังวลม็อบมาทำเนียบบอกการข่าวรัฐแน่นปึกรู้แผนหมด รู้แผนหมดแต่กลายเป็นบังเกอร์นะ ตอนนี้ไฟล์หมุดคณะราษฎรทั้ง ทรี ดี Printing และ เจ พี จี มีการปล่อยออกมาให้โหลดฟรีว่อนเน็ต แล้วก็มีของที่ระลึกที่ทำเป็นรูปหมุดคณะราษฎรออกมาขายมากมายทั้งพวงกุญแจจี้แล้วก็เสื้อด้วย เกิดกระแสคนแห่ถอนเงินจาก เอส ซี บี หลังแพนกวินประกาศแบน เอส ซี บี เพราะว่าเป็นนายทุนของคดีป่ารอยต่อนะกรมศิลปากรฟ้องการปักหมุดที่สนามหลวงผิดกฎหมายเพราะสนามหลวงจดทะเบียนเป็นโบราณสถาน แต่ถูกประชาชนจำนวนมากถามกลับเรื่องที่โบราณสถานมากมายของคณะราษฎรหายไปไม่เห็นทำอะไรเลย มาฟ้องอะไรกับการที่ปูนโดนขุด ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันเป็นสนามหญ้า ถ้าอยากฟ้องก็น่าจะไปฟ้องคนที่เทปูนมากกว่า และล่าสุดก็คือหมุดคณะราษฎรโดนถอนไปแล้วเมื่อเช้าวันนี้ประมาณตีห้านะคะ เขาบอกว่าไปแล้วไม่เจอแล้วก็คืออยู่ได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ แกนนำก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ หมุดนี้ไม่ได้อยากปักลงที่สาธารณะแต่หมุดนี้ถูกปักลงแล้วในใจของประชาชนทุกคน หลังจากที่หมุดของคณะราษฎรโดนถอนใน อินสตาแกรม ตอนนี้มีฟิลเตอร์หมุดคณะราษฎรทำให้ทุกคนสามารถถ่ายรูปปักหมุดคณะราษฎรไปได้ทุกที่ที่ทุกคนต้องการ เด็กรุ่นนี้แม่งเอาเรื่องเนาะ และเรื่องสุดท้ายก็คือต่อจากนี้เราไม่สามารถร้องเพลง one two three four five I love you ในเวอร์ชันเดิมได้อีกแล้วค่ะ ไปดูความเห็นที่เกิดขึ้นกันค่ะ ความเห็นปังๆมีเยอะมากเลยอะไม่รู้จะเอาไหนมาอ่านเลย ตำรวจเล่นผิดแล้วบอกเลยทำสงครามอำนาจในยุคสงครามสมองยึดหนังสือ คิดว่าสิ่งที่สำคัญมันคือรูปเล่มหรอ มันคือ message ที่อยู่ในนั้นยึดไม่ได้ สมัยนี้เขาอ่านอีบุ๊กกันแล้ว ยึดไปดิรอดูเลย message มันจะกระจายยิ่งกว่าในหนังสือที่ไปยึดเขามาอีกชอบมากขายสลิ่มด้วยการขายคอนเทนต์ว่าแดกให้หมดที่รุ่นเรา คุณพี่คนขายบอกว่าช่วยช่วยกันกินให้หมดประเทศจะได้เจริญสักที ซิงเกิลใหม่ของเกสโนวาบังเกอร์ที่รอเกอร์ฝังได้ก็ถอนได้ใช่เรื่องแปลก นี่ไม่ใช่หมุดแรกที่ถูกถอน ถอนได้ก็ฝังใหม่ได้แน่นอน หมุดในใจราษฎรไม่คลอนแคลน เอาจริงๆม็อบที่น่ากลัวที่สุดและม็อบที่สู้ด้วยยากที่สุดก็คือม็อบแบบนี้แหละ สันติจริงๆ ไม่ทำลายหรือสร้างความเสียหายต่อร่างกาย ไม่ยืดเยื้อเกินไป เน้นทำลายเชิงสัญลักษณ์เนื้อหา ข้อเรียกร้องและนัดผู้ชุมนุมเป็นระยะระยะ save ได้ทั้งพลังและความปลอดภัยของแกนนำ impact มากกับรูปที่นักเรียนเป็นคนถือหมุดอยู่ตรงกลางเหมือนถืออนาคตอยู่ในมือของจริงเปลี่ยนจากสนามหลวงมาดูมิสแกรนด์อึ้งมากมิสระนองไล่รัฐบาลออกจากประเทศยังได้มงชนะเลิศอีกสะใจทุกครั้งที่รู้ว่าอาหารฟรีทุกคำที่คุณทรายเจริญปุระเอามาแจกส่วนหนึ่งมันมาจากเงินของสลิ่มในเน็ตที่คุณที่โดนฟ้องชนะมากินไปก็ซาบซึ้งไปภาพของผู้ชุมนุมที่มานั่งฟังปราศรัยพ่อค้าแม่ค้าขายของฟังคอนเสิร์ตชิลๆตัดภาพไปที่ทหารขนทหารตำรวจมาขโมยหนังสือเอา barrier ลวดหนามมากั้นอย่างกับจะมีหนังสงครามกลางเมืองแม่งคนบ้าถ้ามีความรุนแรงเกิดขึ้นคิดว่ามันจะเกิดจากคนถือกระดาษหรือคนถือปืนความแสบในการออกแบบหมุดคณะราษฎรที่สองคือการที่ผู้ออกแบบเลือกใช้ฟอนต์พออาจารย์ที่รู้กันในแวดวงดีว่าเขาเป็นอาจารย์สนิมผู้รักเจ้าเหนือสิ่งอื่นใดต่อต้านการเคลื่อนไหวของนักศึกษาตลอดรวมถึงเคยทำ artwork สนับสนุนกปปสมาแล้วมากมายประชาชนกลับบ้านกินข้าวอาบน้ำนอนพักผ่อนแล้วมันยังเก็บ barrier ปูนไม่เสร็จตอนหมุดคณะราษฎรคนสั่งได้ความสะใจแต่คุณแพ้เกมเด็กเพราะยิ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าคุณไม่เอาประชาชนไม่เห็นอนาคตของชาติพยานรู้เห็นทั่วโลกฉากหลังของตำรวจคือวังฉากหลังของน้องลุงคือประชาชนขออนุญาตพรีเวดดิ้งในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ให้ลูกๆดูสักนิดค่ะอันนี้น่ารักมากเลยเขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันที่ม็อบอะตอนไปถอนหมุดคณะราษฎรอันแรกทุกคนปล่อยเบอร์งงเกิดอะไรขึ้นพอปักอันที่สองปุ๊บรีบแถมาแต่ไกลบอกว่าทำลายโบราณสถานอหอเองไปถอนหมุดเขาก็ทำลายโบราณวัตถุไหมล่ะสารแนนักไม่ตลกเลยกับการที่คนเห็นตำรวจแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าจะโดนทำร้ายตำรวจควรตั้งคำถามกับตัวเองได้แล้วว่าตำรวจมีไว้เพื่อปกป้องประชาชนหรือคุกคามประชาชนวันนี้เหมือนตบหน้าประยุทธ์สามครั้งหนึ่งหลอกให้ตั้ง barrier ลวดหนามจมเป็นบังเกอร์แล้วไม่ไปสองแกนนำให้สัมภาษณ์สื่อนอกเป็นภาษาอังกฤษสามทำให้รู้ว่าหน่วยข่าวกรองของประเทศนี้แม่งกระจอกมากตามเด็กยังไม่ทันเลยไอเด็กเฮ่บอกจะมาก็ไม่มาเอ็งรู้ไหมรั้วมันกางยากขนาดไหนจากใจตำรวจนายหนึ่งโดนแกงหม้อใหญ่สมน้ำหน้าค่ะและนี่ก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งจากใน Twitter นะคะจากการชุมนุมครั้งนี้สรุปแล้วมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหนึ่งนายแต่ไม่ได้เจ็บเพราะม็อบนะเจ็บเพราะว่าโดนสุนัขจรจัดกัดจากการที่ไปยืนกั้นม็อบอะสุดท้ายเราขอสรุปข้อเสียของม็อบนี้นิดนึงค่ะคือม็อบเนี้ยเขาเอาแกนนำหลักๆก็คือทนายอานนท์ลุงเพนกวินไหมอะไว้ขึ้นหลังๆหมดเลยทนายอานนท์คือมาห้าทุ่มแล้วแกนนำที่เหลือมาดึกกว่านั้นอีกและอัดรวมกันมารวบเดียวเลยอะไม่ได้ว่าว่าคนอื่นพูดไม่ดีนะอย่างหมูอาร์มหรือว่าคุณวราตันมณีเราก็ชอบนะแต่ม็อบนี้มันเป็นม็อบเยาวชนอะหลายๆคนเขาต้องกลับบ้านก่อน บี ที เอส ปิดส่วนตัวคิดว่าน่าจะเอาแกนนำแบบกระจายกันพูดก็ดีอะเพราะว่าเด็กอุตส่าห์มาแล้วเขาก็คงอยากฟังเป็นแกนนำที่เขาชื่นชมเหมือนกันส่วนอีกข้อก็คือเวทีเล็กเสียงมันตีกับเวทีใหญ่ค่ะแต่อาจจะด้วยเราไปนั่งแบบผิด position ด้วยแหละตรงนั้นก็น่ารักดีค่ะเป็นม็อบที่สงบสุขแล้วก็ดูมีอารยะดีโอเคค่ะก็ถือว่าจบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปไทม์ไลน์ม็อบวันที่สิบเก้าใน แฮชแท็ก สิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนราษฎรค่ะ แม่งเป็นแฮชแท็กที่โคตรยาวนานนะสำหรับใครที่ชอบการสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมแว่นออฟตัสนะคะแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบา ยทำไมเข้าไปอยู่ในนี้กันสองตัวเลย ช่วยขายของเหรอฮะ อืม